Sam Claflin พระเอกหนุ่มที่เคยสร้างผลงานชื่อดังไว้มากมาย เป็นอีกงานที่ท้าทายตัวเองอย่างมากสำหรับพระเอกหนุ่ม Sam Claflin ที่เคยสร้างผลงานชื่อดังไว้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น The Hunger Games Catching Fire Me Before You จนสร้างความประทับใจให้แฟนหนังทั่วโลกมาแล้ว ล่าสุดกับภาพยนตร์ที่มาจากเรื่องล่าสุดสยองในตำนานอย่าง บางแมนผีกินเด็ก ในบทแพทริกแม็กคีพ่อที่ต้องป้องครอบครัวจากบางแมนปีศาจร้ายอายุกว่าศตวรรษที่เคยสร้างความทรงจำสุดหวาดกลัวให้กับเขา แม้ครั้งนั้นจะหนีรอดมาได้ แต่มันกลับฝังลึกในจิตใจของเขาและครั้งนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง เมื่อมันกลับตามมาล่าเอาชีวิตครอบครัวของเขา ซึ่งหนุ่มแซมได้เผยว่าเคยคิดว่าบทแพทริกไม่น่าจะมีอะไรยากแต่มันกลายเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งของเขา ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเคยมีบาดแผลความมืดมนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นบททดสอบที่ทุกครอบครัวต้องเผชิญ มันเป็นบทที่ผมเจอมากับตัวเองผมมีความรู้และประสบการณ์ด้านนี้ไม่น้อยมันเป็นอีกด้านในตัวผมที่ผมอยากจะสำรวจ เพราะผมรู้สึกว่าหัวใจของผมอยู่กับครอบครัวตลอดเวลา พูดตามตรงผมนำประสบการณ์ ส่วนตัวมาใช้ในการแสดงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องและความน่ากลัวเขาต้องหาเหตุผล เพราะเขาใช้เวลาหลายปีในการบอกตัวเองว่าที่เขาเห็นมันไม่มีตัวตน นักแสดงหนุ่มเผยต่อว่าเขาอาจเป็นโรคกลัวที่แคบหลังจากถ่ายทำหนังเรื่องนี้หนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวที่สุดระหว่างการถ่ายทำคือการคลานผ่านอุโมงค์ที่แคบพอดีตัว ทีมวัดความกว้างไหล่ของแซมเพื่อทำให้อุโมงค์แคบแบบไม่มีช่องว่างเหลือ ผมต้องแสดงฉากเสี่ยงตายมากมาย รับมือกับการถ่ายทำที่ทรหดยาวนาน ผมต้องแต่งหน้าด้วยเทคนิคพิเศษ ริมฝีปากของผมต้องถูกตะขอโลหะเกี่ยว มันอึดอัดมากผมกินได้แต่อาหารเหลวถ้าต้องแต่งหน้า แต่มันช่วยให้ผมเข้าถึงความเจ็บปวด และความทรมานที่ตัวละครกำลังเผชิญอยู่ได้ง่ายมาก ซามูเอล จอร์จ คลาฟลิน อังกฤษ ซามูเอล จอร์จ คลาฟไลหรือ Sam Claflin เกิดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน คศ 1986 เป็นนักแสดงชาวอังกฤษ มีผลงานการแสดงครั้งแรกในละครชุดเรื่องหลังเลือดค้ำบัลลังก์โลกล่า คศ 2010 โดยรับบทเป็นอัศวินริชาร์ดแห่งคิงบริดจ์ก่อนที่เขาจะได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ เป็นเรื่องแรกในภาพยนตร์ชุด Pirates of the Caribbean ภาคผจญภัยล่าสายน้ำอมฤตสุดขอบโลก คศ 2011 โดยรับบทเป็นมิชชันนารีฟิลิปสวิตคลาฟลินเกิดที่เมืองอิปสวิชเทศมณฑลซัฟฟอร์กประเทศอังกฤษ เป็นบุตรชายของมาร์คคลาฟลินและซูคลาฟลินพ่อของเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การเงินและแม่ของเขาทำงานเป็นผู้ช่วยครู เขามีพี่ชาย2คนและน้องชาย1คน โดยน้องชายของเขาโจเซฟคลาฟลินเป็นนักแสดงผู้มีผลงานในละครโทรทัศน์ เรื่องมหาศึกชิงบัลลังก์และดาวินชีอัจฉริยะจอมอหังการแม้ว่าเขาจะเกิดที่เมืองอิปสวิชแต่เขาใช้ชีวิตในวัยเด็กและเติบโตที่เมืองนอริชเทศมณฑลนอร์ฟอ